สนับสนุนรายการโดยกองทัพบก มาร่วมพลิกใจกับโครงการรักป่าสร้างคน แปดสิบสี่ ตำบลวิถีพอเพียงของปตท.ผู้ใหญ่ที่บางน้ำผึ้งเขามีความสนใจในปัญหาของเยาวชนครับ เขาเลยดึงเอาเยาวชนมารวมเป็นกลุ่ม เพื่อช่วยเหลือดูแลตลาดและสอดส่องกันเอง
Be Power Save the World คืออะไรครับ
ก็คือว่ามันเริ่มมาจากว่าจากการที่สถาบันการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะคะ
ครับ
เขาได้คัดเลือก ห้าสิบ ชุมชนทั่วประเทศขึ้นมา
ครับ
ซึ่งบางน้ำผึ้งก็เป็นหนึ่งในนั้นให้ทำโครงการสานพลังเยาวชนเสริมสร้างสุขภาวะชุมชนร่วมลดภาวะโลกร้อน
อืม อืม อืม
นะคะเสร็จแล้วเขาก็ส่งเรื่องมาที่อบตบางน้ำผึ้ง
อ่า
เสร็จแล้วอบตบางน้ำผึ้งก็เลยประสานกับเยาวชนว่าใครจะเข้าร่วมโครงการบ้าง
อ่า
ซึ่งสุดท้ายก็ได้เยาวชนออกมาเนี่ยค่ะอย่างพวกเราประมาณประมาณหนึ่ง
อย่างพวกเราเนี่ยพวกเรามีทั้งหมดประมาณกี่คนที่เข้าร่วมโครงการนี้
ประมาณประมาณยี่สิบกว่าคน
บทบาทหน้าที่ทำอะไรให้กับบางน้ำผึ้งครับ
ดูแลรักษาคือทรัพยากรภายในชุมชนนะครับ เช่นป่าไม้แม่น้ำลำคลองครับผมแล้วก็ช่วงไหนที่มันรก
ดูแลยังไงอ่ะ อืม
ก็คือทำความสะอาดให้มันคือดู
อืม
เดินหูเดินตา
แล้วนอกจากนั้นเราเราทำอะไรอีก
ถ้าในตลาดน้ำนะคะก็คือว่า
ครับ
เราพยายามที่จะลดการใช้ถุงพลาสติกถุงก๊อบแก๊ปถุงหูหิ้วเนี่ยค่ะคือทำแล้วแต่ว่ามันอาจมันอาจจะแบบไม่ได้รับการตอบรับอะค่ะแต่ว่าก็พยายามที่จะทำอยู่
กำลังทำอยู่ อ๋อก็ยังทำกันอยู่ใช่ไหมฮะทำไมเราถึงลุกขึ้นมาทำ
พวกพี่ก็ชวนครับเข้าโครงการ
ชวน อืม
แล้วก็จิตอาสาของเรา
รู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำแค่ไหน
มากครับ
อ๋อ
ก็เป็นฝีมือของเราเอง
บี Power ข้างหน้าก็คือมันจะมีเนื่องจากบางน้ำผึ้งตอนนี้จะพยายามเป็นตำบลปลอดขยะตอนนี้ก็เด็กๆเนี่ยเขาก็ไปรับซื้อขวดตามบ้านเรือนแล้วก็เอาไปใส่น้ำ อี เอ็ม
อืมอืม
แล้วก็เอาไปบรรจุขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอามารีไซเคิลใช้ใหม่เอามาล้างแล้วรีไซเคิลใช้ใหม่ใช่ไหมครับเราคาดหวังให้บางน้ำผึ้งเป็นยังไงในวันข้างหน้า
มันรีไซเคิลใช่ไหมใช่ ใช่
ผมก็โตจากตรงนี้ครับก็คืออากาศมันก็ดีอยู่แล้วก็คือแค่สภาพแวดล้อมข้างนอกมันไม่ดีพอมาอยู่ตรงนี้อากาศมันดีกว่า
ครับ อืม อืม
แล้วก็อยากให้มันดีๆขึ้นไปครับ
ถึงแม้ว่าในอนาคตมันอาจจะมีอะไรพัฒนาขึ้นไปแต่ว่าเราอยากให้บางน้ำผึ้งของเราเป็นอย่างนี้คือมีป่า แล้วก็อนาคตไม่อยากให้มีโรงงานเข้ามาตั้งในนี้ถ้ามีโรงงานปุ๊บเนี่ยอากาศไปแน่ๆอยู่แล้วค่ะ
อืมแล้วเราอะครับอยากเห็นบางน้ำผึ้งเป็นยังไงครับยังไง
ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันรักษาดูแลพื้นที่ของเราให้ดีที่สุดครับ
อืม
เพราะว่าพื้นที่นี้อาจจะ ไม่ค่อยดีนะก็เราก็ปลูกป่าทดแทนขึ้นมาได้
อืม
เป็นโครงการของในหลวงอยู่แล้วครับ
ปัจจุบันเนี้ยที่เราเป็นอยู่เนี่ยเราภาคภูมิใจอะไรในบางน้ำผึ้ง
ภาคภูมิใจทุกคนในตำบลนะครับที่ช่วยกันดูแลรักษาพื้นที่แห่งนี้ให้ดี
ครับอืม
ครับ
ภาคภูมิใจก็คือเอ่อจะเป็นธรรมชาติอะค่ะ
ครับ
ที่นี่จะมีธรรมชาติที่แบบดี
อืม
เป็นปอดของคนกรุงเทพได้ตรงเนี้ยภาคภูมิใจมาก
อืม
ภาคภูมิใจของผมก็ทุกคนในตลาดนะครับ ทุกคนในตำบลบางน้ำผึ้งก็เป็นกันเองครับ แจ่มใสยิ้มให้กัน
เมื่อโครงการดีๆของชาวบ้านบางน้ำผึ้งต้องการการสนับสนุน หน่วยงานอย่างปตท.ก็ไม่ลังเลที่จะเข้าไปช่วยเหลือพวกเขาครับ
ตำบลบางน้ำผึ้งนะคะ เป็นพื้นที่สีเขียว ก็เป็นโครงการพระราชดำริของในหลวงตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ให้เป็นปอดของคนกรุงเทพ แล้วเป็นพื้นที่ที่ใกล้กรุงเทพมหานครมากที่สุด วิถีการทำงานเนี่ยก็คืออยู่สังคมเมือง แต่ว่าใช้ชีวิตแบบชนบท
ได้รับการตอบรับยังไงฮะ
คณะกรรมการของปตท.ลงมาดูว่า พื้นที่ของเราเหมาะจะเข้าร่วมโครงการหรือเปล่า เสร็จแล้วก็สรุปผลสุดท้ายก็คือได้ได้รับการตอบรับเข้าร่วมโครงการค่ะ
ได้อะไรบ้างฮะ
อย่างน้อยคือความรักความผูกพัน แล้วก็ความเข้มแข็งของชุมชน มีการประชุมกันทุกเดือน บางคนไม่รู้จักกันก็มารู้จักกันตรงโครงการรักป่าสร้างคน แปดสิบสี่ ตำบลวิถีพอเพียงของปตท.
เริ่มแรกเนี่ยชาวบ้านที่เนี่ยค่ะเขาไม่รู้จักกันเลยคือถ้ารู้จักก็รู้จักแค่ในหมู่บ้าน
อ่า
แต่ว่าไม่รู้จักกันข้ามหมู่บ้านติดกันเนี่ยบางทียังไม่รู้จักกันเลยพอปตท.เข้ามาเนี่ยก็คือเหมือนแบบว่าจะประชาสัมพันธ์โครงการก่อนคนที่มีจิตอาสาเนี่ยเขาก็จะมาเข้าร่วมและพอยิ่งบอกว่าทำเพื่อพ่อเพื่อในหลวงเนี่ยเขาก็ยิ่ง
อ่า อืมอืม
เพิ่มขึ้นมามีจิตอาสาเพิ่มมากขึ้นแล้วก็
อืมอืม
แบบเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ง่ายขึ้นนะคะแบบพลิกใจได้ง่ายขึ้นก็คือทางปตท.เนี่ย
อืมอืม
ได้มีการพาไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วพอเอากลับมาก็คือมีการรวมกลุ่มกันโดยการลงหุ้นตั้งเป็นกลุ่มบางน้ำผึ้งพอเพียงทุกทุกเดือนเนี่ยจะมีการประชุมประจำเดือน
ครับ
ก็คือมาสรุปงานกัน
ครับ
แต่ว่าแต่ละงานเนี่ยคือทุกเดือนเราทำอะไรไปบ้างขยายเครือข่ายทำบัญชีครัวเรือนเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ชีวิตก็ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะคือรู้ว่าตัวเองใช้อะไรอะไรไม่ควรใช้อย่างบางคนอย่างน้าบางคนเนี่ยแต่ก่อนซื้อเสื้อผ้าบ่อย
อืมอืม
เดี๋ยวนี้ก็ลดแล้วก็เอาของเก่ากลับมาใช้ใหม่มีการลดรายจ่ายเพิ่มมากขึ้น
เมื่อความตั้งใจที่ดีของคนบางน้ำผึ้งได้รับความรู้การจัดการที่ดีทำให้ตลาดของเขาชุมชนของเขาเข้มแข็งและมีความสุขครับ กำนันมนัสเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญที่ทำให้ตลาดและชุมชนเข้มแข็งครับ สิ่งหนึ่งที่กำนันมนัสเชื่อนับถือและเอาเป็นเยี่ยงอย่างมาโดยตลอดคือคำสอนของในหลวงครับ
ผมพูดแล้วผมขนลุกนะฮะถ้านะ เมื่อก่อนเนี้ย เฉพาะเอาเฉพาะในเขตของอำเภอพระประแดงเนี่ยนะ ท่านในหลวงเนี่ย โครงการพระราชดำริเนี่ยคลองลัดโพเนี่ย สำคัญต่อเรามากถ้าไม่มีการขุดเป็นพระราชดำรัสนะขุดขุดคลองลัดโพเนี่ยนะบอกว่าน้ำท่วมน้ำเนี่ยมาจากเหนือไม่ต้องอ้อมอีกสิบแปดกิโลนะฮะตัด หกร้อยเมตรเท่านั้นเองนะสร้างคลองลัดโพขึ้นมามีพระราชดำรัสแล้วก็อะไรมาน้ำเนี่ยจะตัดออกนู่นหมด ทั้งนี้น้ำไม่ผ่าน นี่นะฮะอันหนึ่งนะฮะแล้วอันที่สอง ผมดีใจมากไอ้เรื่องสะพานวงแหวนอุตสาหกรรมภูมิพลหนึ่งภูมิพลสอง นี่ที่อยู่ในเขตพระประแดงทั้งหมดนะ เมื่อก่อนเนี่ยพวกเราเนี่ยลำบากมากในการที่จะออกไปสู่การเอาคนเจ็บคนไข้เนี่ยไปสู่หาหมอเนี่ยใช้เวลาเป็นชั่วโมงเราไม่ต้องอะไรละเราดูแค่สองสามตัวอย่างที่เราเห็นชัดๆเนี่ย ทุกวันนี้นะเวลา วันนั้นน่ะที่ท่านเสด็จเปิดคลองลัดโพนะพวกเราก็ไปกันเต็มผือเต็มหมดเลยนะเสียงแสดงโอ้ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ
แล้วตอนนั้น ขนลุกไหมครับ
ขนลุกครับผมพูดแล้วผมขนลุกจริงอ่ะชาวบางน้ำผึ้งเนี่ยนะหรือว่าในหกตำบลเนี่ยที่อยู่ได้ทุกวันเนี่ยไม่ใช่ทฤษฎีใหม่ของท่านเหรอการใช้ชีวิต นะใช้ชีวิตให้พอเพียง ตัวผมเองเนี่ยผมใช้ชีวิตแบบนี้เลยนะผมพูดตามตรงนะว่า ผมหนึ่งผมไม่มีหนี้ไม่มีสินกับใครเนี่ยผมพอใจ นะแล้วก็ผมมีบ้าน ผมมีรถนะแต่ผมไม่รวยผมพูดตามตรงนะชาวบ้านมาทำอะไรธรรมดาผมการเซ็นอาวุธปืนหรือเซ็นทะเบียนบ้านเนี่ยทุกคนเนี่ยหลายๆคนก็เอาแต่ผมไม่เคยเอาของชาวบ้านเลยนะท่านสอนให้ซื่อสัตย์สุจริตเราก็ทำตามเพราะเราเป็นข้าราชบริพารของท่าน
คนเรานอกจากจะรักและหวงแหนบ้านเกิดแล้ว ถ้ายังร่วมแรงร่วมใจกันทำอะไรก็สำเร็จลงได้ครับ อย่างบางน้ำผึ้งก็คงจะเป็นบทพิสูจน์ที่ดีบทหนึ่งครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการครับ พบกันใหม่ในคราวหน้า ราตรีสวัสดิ์ครับ